สวัสดีจ้า วันนี้ฝนตกหนักมากเลย แม่รัตน์ทำอาหารช่วงเที่ยง เป็นอกไก่ <coughs> หมักด้วยเกลือกับพริกไทย แล้วก็จะกินคู่กับผักสลัดนะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บผักสลัดในโรงเรือนสดๆเลย เอามานาบที่กระทะให้สุก ฝนตกแรงมาก ว่าจะออกไปเอาผักสักหน่อย โอ้ เปิดไม่ได้เลย ฝนมันสาด ตกหนัก ตกหนัก จะต้องกางร่มออกไปเอาละงั้น จะไปเอาผักทุกคน ฝนเริ่มซา โอ้ย ต้นพริกเอนเลย ลมแรง เดี๋ยวเอาผักก่อน เอาไปต้นเดียวก็พอ เวลาจะกินค่อยมาเอาใหม่เนาะ ต้นมันยังใหญ่ไม่เต็มที่ แต่เราก็อยากกิน ไป เอาแค่นี้แหละ ไปเก็บมาเมื่อกี้นะ กำลังงามเลยผัก เสร็จแล้วจ้าทุกคน มื้อเที่ยงของแม่รัตน์กับผักสลัดต้นหนึ่ง ไปกินด้วยกันจ้า